สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะ ยังสูงเนินครับ วันนี้จะมานำเสนอการออกแบบ Ladder Diagram โดยใช้คำสั่ง Set Reset Zone Reset Timer พร้อมทั้งออกแบบ เอช เอ็ม ไอ ครับ นี่คือหน้าตาของ Ladder Diagram นะครับ ส่วนนี้จะเป็นหน้าตาของ เอช เอ็ม ไอ นะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับ กดสวิตช์ Start ทำให้หลอด L ทำงาน เมื่อหลอด L ทำงาน เวลาผ่านไป สอง วิทำให้หลอด A ทำงาน เมื่อหลอด A ทำงาน เวลาผ่านไป สอง วิทำให้หลอด M ทำงาน เมื่อหลอด M ทำงาน เวลาผ่านไป สอง วิทำให้หลอด P ทำงาน เมื่อหลอด P ทำงาน เวลาผ่านไป สอง วิ หลอด L A M P หยุดทำงาน เมื่อหลอด L A M P หยุดทำงาน ไปเป็นเวลา สี่ วิ จะกลับมาต่อให้หลอด L A M P ทำงานพร้อมกัน เมื่อกดสวิตช์ Stop ทำให้ทั้ง สี่ หยุดทำงานครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ